สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า M5000 นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับในช่องทาง Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า M5000 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 52 นะครับเป็นรถปรับสภาพเก็บงานใหม่นะครับเป็นรถนานะครับลูกค้าใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ คันนี้เก็บงานสีให้ใหม่หมดเลยนะครับทั้งสีกระทะล้อใบมีดด้านหน้าสีฝากระโปรงสีตัวรถนะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดเลยหุ้มเบาะใหม่นะครับเช็คปรับสภาพให้ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับเป็นผานพรวนขนาด DH 246 HW นะครับก็รุ่นของ M60 นั่นเองนะครับ เป็นผาน6นะครับใบ24 นิ้วนะครับ เช็คปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า ใครที่ต้องการหานะครับคูโบต้า M5000 เนาะ นี่เลยนะครับ ตัวแรงแห่งสยามนะครับนานๆเข้ามาทีนะครับโอ้หายากแล้วครับรุ่นนี้ นี่ครับผลิตญี่ปุ่นนะครับ50แรงม้าเครื่องยนต์4สูบนะครับ นี่เลย ระบบเกียร์นะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับยางนะครับยางหน้าจะเป็น 8.324 นะครับยางสภาพดีเลยล่ะโอตานิ อันนี้เป็นยางหน้าเป็นซูเปอร์สโตนนะครับยางหลังเป็นโอตานินะครับ 12.4 32 นะครับเป็นยางขอบผอมนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0875223883 095 339 9988 นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้ง3สาขาเลยนะครับสาขาตลาดท่ามะเขือสาขาตลาดท่าคอบ้านท่าคอแล้วก็สาขาเยื้องวัดท่าคอนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดู นี่เก็บงานให้หมดนะครับนี่ ฝากระโปรงนะครับ 1,500 ชั่วโมงนะครับสายไม้ขาดนะครับลูกค้าไม่ต้องไปซีเรียส อันนี้จะเป็นใส่ท่อดังให้นะครับ อุปกรณ์ใบมีดนะครับขึ้นลงปกตินะครับ อุปกรณ์ด้านหลังนะครับไฮดรอลิกด้านหลัง โอเคเลย สโลสี่นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ คูโบต้า M5000 นะครับ คันนี้นะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ราคาอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับ 345,000นะครับ เล่มทะเบียนจดทะเบียนปี 52 นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0875223883 0953399988 ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ทั้ง 3 สาขาเลยนะครับ ข้างหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ